ขามไหนแต่งตัวไงไหนหันมาดิ ขามหันมาดิโอ้เถจังเลยอ่ะ โอ้เถจังเลยอ่ะ โอ้เถจังเลยแต่ ครับพี่คุณสวัสดีครับ เฮสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
จ้า
วันนี้เรามาที่ไหน
โอตาจารัน
อ๋อโลตัสจารันครับนี่
ยัน
เรามาโลตัสจารันนะ อืม
ไม่วันที่รับชุดมา
อ่า อืม นี่พี่คุณก็ได้ชุดไม้มาครับนี่โรนัลโดครับ
มีอันนี้ด้วยไหม
อ่า
ไม่เล็กจังอันนี้ก็ไหม
อ่าวันนี้วันนี้เรามาที่โลตัสจารันเราเคยมาที่หนึ่งแล้วครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เขามีของเล่นไหมนะครับนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองมาเล่นแล้วว่าจะมีอะไรบ้างนะอ่าเดี๋ยวรอ ลองไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเข้มพี่คุณใส่ถุงเท้าก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแลกกันอ่า อ่าโอเคครับ อ่าครับดีเรียบร้อยแล้วครับอ้าว นี่โอ้โห เอาอะไรแหละเข้มเล่นอะไรหน่อย เป็นอะไร เป็นลิงเหรอ ฮะ เอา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 ห้าเหลืองเอาห้าเหลืองเอาเอา เออเฮ้ยนาเวอร์เลย อ่า โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ครับของเล่นไหมครับรอบที่แล้วไม่มีใช่ไหม
อันนี้มันไม่มีทำไมมันมีแบบเนี้ย
อ้าวก็มันมีไงโนตรงนู้นก็มีครับนี่ ก็เพิ่มมาไหมด้วย นี่นี่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ดิซุปเปอร์มาร์เก็ตเออพิซซ่า พิซซ่าเอา เอาไปกล้วย อ่าขึ้นไปเลย ข้ามขึ้นมา ไปเลยปีนเองเลย ปีนเลยไม่ต้องกลัว เออไปเลย ไปเลย ไปเลย หนึ่งสองสามไป ฮะ มันเร็วไง พอไม่กล้าลงอ่ะรอบที่แล้วพอลงอ่ะพอเจ็บว่าเลย อะไรลิงเขาเล่นกันอย่างนั้นนะ เอาเอา เอาเอา เออไปเล่นไปเล่นเกมป่ะ ไปเล่นเกมป่ะ อ่านี่ครับนี่ของเล่นไหมครับนี่ รอบที่แล้ว ฮะ ได้ได้ รอบที่แล้วจำได้ป่ะตรงนี้ที่เราเตะฟุตบอลครับนี่ตอนนี้มีของเล่นเต็มเลยนี่ นี่รถขับได้ป่ะ รถขับได้ป่ะเดี๋ยวพอขับรถขับรถ อ่านี่เดี๋ยวพอขับรถพอขับรถพอขับรถนี่พอขับรถ นี่ไปเข้มเล่นนี้ครับ เดี๋ยวพอขับรถนี่ไง นี่พอขับรถอ้าวครับหลังจากเมื่อกี้พอติดเกมครับเป็นทางขับรถอยู่ตอนนี้ได้เวลากลับมาท้ายแล้วครับ เอาไง เอาพี่คุณตีข้างบนนะครับ ทางลัดอะไรอ่ะ หายใจไม่ออกอะทางลัดอะ โอ้ ฮะ อ่ะไปโป่งไปโป่งอ่ะไปโป่งข้าโป่งไปเอาไปข้าไปเลย ไปเลยครับไป เอาไปครับไปเลย โป่งแตกเปล่า ฮะ นู่นไปคุ้นมาแล้ว เออ เอาเอา เอาเอา
ฮะ
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ กดออกไว้ ก็นั่นแหละ ไม่เอาละนุยนุยจับไม่ได้อะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อเสื้อไส้ในแค้นไว้ เอ้ยเอาแค้นไส้ในเสื้อพูดพิษ เออ
ไปรองเท้าเย้แล้ว
เอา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  ขามไหนแต่งตัวไงไหนหันมาดิ ขามหันมาดิโอ้เถจังเลยอ่ะ โอ้เถจังเลยอ่ะ โอ้เถจังเลยแต่งตัวอะไรวะ
อ้าวไม่มาดีๆ
เอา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 
โอ้ ช่วยไป จะตามพ่อไม่โดน ทำเรื่องก็จะวิ่งขึ้นไม่ได้เลย ไม่ไม่เอาอันนี้มา
จับนี่นี่
ไม่เอาไม่ได้
เอา เดี๋ยวแรกพี่คุณนะพี่คุณจะขึ้นได้ไหม เนี่ยหน่วยจับนี่หน่วยก็ดึงขึ้นเนี่ย ครับครับไม่มีใครโดนเลยครับ เอา ไม่มีใครโดนเลยเอ้ยมันขึ้นมาได้ไงวะ คนคนหน่วยเอามือพายล้างหน่วย เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะผาด ข้ามไม่ต้องเสียใจหรอกหน่วยดูแต่งตัวดิ
เฮ้ยหมา เฮ้ย
เออแต่งตัวไหมก็ได้เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
แม่จับแม่
เข้มเข้มล้นหน่วยล้นทำดีๆทำดีๆ เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าคุณเป็นสไปเดอร์แมนวะ คุณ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  แรงไปแรงไป ข้ามหน่วยแต่งตัวอะไรหน่วยบอกพอดิ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย หน่วยเอามือไว้ข้างล่างหน่วยเอามือไว้ข้างหน้า ออกไปแล้วนะ ลงเลยนะ นี่แต่งตัวอะไรครับตกลงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ข้ามหนุ่ยแต่งตัวอะไรของหนุ่ยอ่ะ เอาเอาแล้วน้องข้ามหนูมันแต่งตัวอะไรกันวะนะครับ ฮะไปไหนหนู อ่ะเอาชอบอีกเอาทีนี้เอาเอา ข้าม ข้ามเอาไปไหนทำอะไรหนูเอาเอา ข้าม อายเขาไหมนั่นน่ะ <laughs> เจ้าห้าไปถึงไหนอะครับ ไหวเปล่า ใส่มันแล่ลำบากจังวะครับฮะ ฮะ สามนาที